ไปหาดอย่างนี้ผมขอไปเล่นน้ำก่อนแล้ว โอ้นี่ standard แล้วห้องกว้างมากเลย มองออกไปเห็นทะเลเลยพาโนรามา สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์ก็พาท่านมาอยู่ที่บ้านพลาครับ ที่บ้านพลานี้เป็นที่ตั้งของชายหาดแสนสวย หรือเขาจะเรียกว่าเป็นหาดลับๆ ที่อยู่ใกล้กันกับเมืองระยองครับผม ที่หาดพลาแห่งนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองออกมา 35 กิโลเมตรนะครับ อยู่ติดกันกับสนามบินอู่ตะเภาครับ มีความน่าสนใจไม่ว่าจะมาเที่ยวแบบมาเช้าเย็นกลับ หรือว่าจะมาพักค้าง อาหารทะเลก็มีมากมายอร่อยอร่อยให้เลือกชิมกัน จะสนุกสนานขนาดไหน ตามไกด์บี๋พาทัวร์มาเลยครับ ครับ แล้วตอนนี้บีก็อยู่บริเวณชายหาดพลานะครับ จะเห็นว่าเป็นหาดทรายสวยฮะ แล้วก็ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยครับ มาที่นี่เนี่ยสามารถที่จะมานั่งพักผ่อนครับ ลงเล่นน้ำก็ได้ฮะ บรรยากาศสบายๆชิลๆมากเลยครับแม่ตอนนี้ก็เริ่มจะหิวละ เดี๋ยวจะพาท่านไปทานอาหารทะเลสดๆกัน บรรยากาศแบบไหนอย่างไร ตามกันมาเลยครับ ครับเพื่อนๆ ได้เวลาอาหารกลางวันแล้วครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านตาลคู่ซีฟู้ดครับ อาหารอร่อยน่าทานมากเลยอาหารทะเลสดๆฮะ นี่ฮะ เป็นหอยเชลล์อบเนยนะครับ แล้วก็ กุ้งฮะ กุ้ง คั่วเกลือ นะฮะ แล้วก็อีกจานหนึ่งก็เป็นปลาเก๋าฮะ ปลาเก๋านึ่ง น่าทานมากเลย เดี๋ยวขอทานข้าวก่อน แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะพาไปดูที่พักครับว่าที่หาดพลาเนี่ยมีที่พักที่น่าสนใจแบบไหนบ้าง ทานข้าวก่อนนะครับ ครับและตอนนี้ไกด์บีพาทัวร์ก็พาท่านมาอยู่ที่โรงแรมสิรินพลารีสอร์ทนะครับอยู่ที่บ้านฉางฮะ ริมหาดพลานะครับจังหวัดระยองนี่เองโอ้โหกว้างใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมด้านในตามกันมาเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในห้องพักของโรงแรมสิรินพรารีสอร์ทนะครับอยู่กับผมนี่คุณตา
สวัสดีค่ะ
ย นะครับคุณตายห้องพักกว้างมากเลยห้องชนิดนี้เรียกว่าห้องชนิดไหนครับ
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นห้อง standard ของเรานะคะเรียกว่าDeluxe Sea View ค่ะ
โอ้นี่ standard แล้วห้องกว้างมากเลย
ใช่ค่ะ 50ตารางเมตรค่ะ
แล้วก็เห็นทะเลอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะแบบนี้เลย
โอ้โหแล้วเห็นจากในห้องเลยสวยเลยนะครับ
ใช่ค่ะเปิด ม่านออกมาคือจะเห็นชัดเลยค่ะเป็นวิวทะเลแบบนี้
โอเคแล้วเห็นว่ามีหลายชนิดห้องเลยเดี๋ยวเราจะพากันไปดู
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ตามกันมาครับ โอ้โหคุณต่ายเมื่อกี้ว่าห้องใหญ่แล้วนี่ห้องนี้ใหญ่กว่าเดิมอีกห้องนี้เป็นชนิดไหนครับ
ค่ะ ใหญ่กว่าค่ะ เป็น Junior Suite Room ค่ะ
เนื้อที่
120ตารางเมตรค่ะ
120 ตารางเมตรมีห้องนั่งเล่นให้
ใช่ค่ะ มีห้องนั่งเล่นค่ะ
มีบา
มีบาร์นะคะ
ร์
แล้วก็มีห้องน้ำถึง2ห้องด้วยกันเลย
โอ้โหแล้วด้านในนี้เป็นห้องนอน
ค่ะ ค่ะเชิญ
ตามเข้าไปดูกันเลยครับ
เชิญไปดูเลยค่ะ
อยู่กันแบบ สบายๆเลย
สบายสบายค่ะ
นะครับ
นี่ค่ะ เป็นห้องนอน
ตื่นเช้ามานี่จากเตียงน่ารักน่ารักมองออกไปเห็นทะเลเลยพาโนรามาระเบียงกว้าง
วิวทะเล ใช่ค่ะ
นะครับห้องนี้ว่าสุดยอดแล้วแต่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวมีสุดยอดกว่านี้อีก
มีกว่านี้ค่ะแน่นอน
อ้าวมายังไปกันต่อครับ
ไปกันต่อเลยค่ะ
เข้ามาก็ยิ่งตื่นตาตื่นใจนะครับคุณต่ายครับ
ค่ะค่ะ
ห้องนี้ใหญ่มากเลยน่าจะใหญ่ที่สุด
ค่ะ เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดและราคาแพงที่สุดของโรงแรมค่ะ
เป็นห้องชนิดไหนครับ
เป็นห้อง VIP ค่ะ
เป็น VIP เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรยังไงบ้างในห้องนี้เนี่ย
ในห้องนี้นะคะก็จะมี2ห้องนอนนะคะ1ห้องนั่งเล่นแล้วก็3ห้องน้ำด้วยกัน
โอ้โห
ค่ะ
แล้วก็มีวิวทะเลสวยๆแบบนี้
วิวทะเลค่ะ
เอาละเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนหลักนะฮะ
แน่นอน <laughs> เชิญเลยค่ะคุณหวี
อลังการมาก
อลังการงานสร้างค่ะ สำหรับครอบครัวเลยค่ะห้องนี้
สำหรับครอบครัวมาพักได้เลย
ใช่ ค่ะถูกต้องค่ะ
นะฮะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของ
ห้องนอน
เรียกว่าห้องนอน
ใช่ค่ะ
กว้างแล้วก็เห็นมีอ่างจากุซซี่ต่างๆด้วย
ใช่ค่ะกว้างขวางมาก
นะครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ตรงระเบียงห้อง VIP
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นระเบียงที่ยาวมากๆกว้างมากๆและเห็นวิวทะเลแบบพาโนรามาแบบนี้เลยค่ะพี่บี
สุดสายตาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สวยงามมากเลยวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณต่ายนะครับจากศิรินพรารีสอร์ท
ยินดีมากๆค่ะ ค่ะยินดี
ที่พาพวกเราชมห้องพักต่างๆวันนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดการติดต่อต่างๆเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ในคอนเทนต์นะครับติดต่อกับทางคุณต่ายได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะครับเอาละขอบคุณครับคุณต่ายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ชายหาดกว้างมากเลยนะครับและตอนนี้ผมก็ลงมาอยู่ตรงชายหาดของที่สิรินพรารีสอร์ทนี่นะครับโอ้โหมีชายหาดส่วนตัว สวยที่สุดเลยนะครับ มีโอกาสอยากจะชวนเพื่อนๆมาใช้บริการที่นี่กันครับก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์แฟนเพจไกด์บีพาทัวร์แล้วก็กด Subscribe YouTube ช่องไกด์บีพาทัวร์ด้วยนะครับวันนี้ชายหาดอย่างนี้ผมขอไปเล่นน้ำก่อนแล้ว